ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ออกมายืนยันนะคะว่ารัฐบาลนั้นยังไม่สิ้นสภาพจะต้องรักษาการต่อไปจนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เว้นแต่ศาลรัฐธรรมนูญจะตีความให้พ้นจากหน้าที่รวมทั้งได้แสดงความรู้สึกกังวลต่อกระบวนการยุติธรรมของไทยที่ตัดสินออกมาขัดต่อความรู้สึก นายชัยเกษมนิติสิริรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะที่ปรึกษาศูนย์รักษาความสงบหรือสรส.ได้กล่าวถึงกรณีกลุ่มนักวิชาการสยามประชาภิวัฒน์ออกมาระบุว่ารัฐบาลรักษาการสิ้นสภาพแล้วหลังจากไม่สามารถเปิดประชุมสภาได้ภายใน 30 วันว่า โดยหลักการกฎหมายบอกไว้ว่าให้ปฏิบัติหน้าที่ไปจนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้าปฏิบัติหน้าที่โดยจะต้องแปลความให้ยึดโยงกับหลักการดังกล่าว ส่วนกรอบระยะเวลา 30 วันที่จะต้องเปิดประชุมสภาให้ได้นั้นอยู่ในหมวดว่าด้วยสภาไม่ได้อยู่ในหมวดของการเลือกตั้งหรือเรื่องคณะรัฐมนตรีพ้นหน้าที่จึงถือเป็นคนละหมวดกัน ส่วนที่มีการระบุว่าสวมีสิทธิ์ในการเสนอนายกรัฐมนตรีคนกลางนายชัยเกษมกล่าวว่าในหลวงท่านได้เคยตรัสไว้แล้วว่าไม่เป็นประชาธิปไตยดังนั้นจึงไม่ควรดำเนินการรัฐบาลยังไม่สิ้นสภาพนอกจากนี้จะมีการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสิ้น นอกจากนี้ก็จะมีการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญหากวินิจฉัยว่าสิ้นสภาพก็ยินดีรับฟังแม้สิ่งที่ผ่านมาหลายๆ ครั้งจะไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในบางเรื่องก็ตาม นายชัยเกษมยอมรับว่ากังวลต่อกระบวนการยุติธรรมเพราะหลายคดีคำวินิจฉัยได้สร้างความสับสนให้กับประชาชนดังนั้นจึงต้องระมัดระวังไม่ให้มีการขัดแย้งเกิดขึ้น ส่วนการจัดการเลือกตั้งสสใน 28 เขตที่เหลือพร้อมกับการเลือกตั้งสว นายชัยเกษมเห็นว่าหลายประเด็นคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ทำได้โดยไม่ต้องปรึกษาศาลรัฐธรรมนูญซึ่งกกต.อาจมีความกังวลว่าหากทำไปแล้วอาจจะต้องรับผิดชอบเลยต้องการคำปรึกษาจึงทำให้เรื่องของการเลือกตั้งล่าช้าออกไป